ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของประเทศไทย รัฐบาลเข้าใจดีถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในทุกพื้นที่ และรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยา คาดว่า ฝนจะตกน้อยลง และทิ้งช่วงไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาคม 2559 ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ รัฐบาลจึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานของรัฐ วางแผนเร่งด่วน เร่งขุดบ่อบาดาลและบ่อตอก ในพื้นที่เสี่ยง จัดระเบียบส่งน้ำในคลองชลประทานให้กับเกษตรกรอย่างทั่วถึง จากปัญหาดังกล่าว เกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลเขาคีริสสู้ภัยแล้ง หยุดทำนา หันมาปลูกพริกฮอตชิลลี่ แค่คนละ1 ไร่มีรายได้เท่ากับการทำนา และใช้น้ำในระบบน้ำหยด สู้ภัยแล้งสร้างรายได้ในครัวเรือน
ครับ ในการแก้ปัญหาภัยแล้งของทางเทศบาลของเรานะครับเราได้ให้กลุ่มเกษตรกรรวมกลุ่มกันนะครับ ให้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับให้ผลิตพริก โดยเอานำการตลาดมานำการผลิตนะครับ เราจะทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับบริษัทผู้ผลิตนะครับ ก็ในการรวมกลุ่มครั้งนี้นะครับของกลุ่มเกษตรกรก็จะมีทั้งหมด30 รายด้วยกันนะครับ เป็นโครงการนำร่องนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็มีการใช้เทคโนโลยีในการผลิตต่างๆ อย่างเช่น ใช้ผ้ายางคลุมดินนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้น้ำไม่ระเหยออกไปไวนะครับ แล้วก็สะท้อนแสงกันแมลงด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ดินมีความชุ่มชื้น แล้วก็มีระบบน้ำหยดเข้ามานะครับ เพื่อที่จะ ใช้น้ำน้อยนะครับ เพื่อประหยัดน้ำนะครับ เพราะว่า เราต้องเก็บน้ำให้ใช้ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
พื้นที่ปลูกพริกฮอตชิลลี่เป็นของเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลเขาคีริสอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน 30 คนในเนื้อที่ 30 ไร่รวมตัวสู้ภัยแล้งพลิกผืนนาข้าวให้เป็นไร่พริกฮอตชิลลี่เพื่อสร้างความมั่นคงด้านความเป็นอยู่ในระดับชุมชน สร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ในช่วงที่ไม่สามารถทำการเกษตรปลูกข้าวในภาวะปกติของครัวเรือนได้เป็นการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภาวะแห้งแล้งเพิ่มรายได้ทดแทนการทำนาปรังในสถานการณ์ขาดแคลนน้ำ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อทำนากับทำไร่มัน
ครับแล้วประสบปัญหาอะไรฮะ
จ้า ก็ทำนาก็ข้าวก็ถูก
อืม
ใช่น้ำก็น้อย แล้วก็มันก็ถูกปีนี้ ก็แรงด้วยรายได้ไม่ดี
อืม
ก็ นายกท่านก็ชวนมารวมกลุ่มทำพริกส่งโรงงาน ก็มีรายได้ เก็บ 7 วันเก็บทีก็รายได้ดีอยู่
ครับ
จ้ะ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่ออาทิตย์
เกษตรกรได้รับการส่งเสริมจากเทศบาลตำบลเขาคีริส ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพริกพันธุ์ฮอตชิลลี่ เป็นพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อยรายได้ดีกว่าการปลูกข้าวตามนโยบายของรัฐบาลที่ขอความร่วมมือในปีนี้งดการปลูกข้าวนาปรังเนื่องจากปีนี้มีปริมาณน้ำน้อยมาก พร้อมกับประกันราคารับซื้อ โดยได้ทำสัญญากับบริษัทส่งออกมารับซื้อถึงที่ มีเป้าหมายการปลูก 300 ไร่ การส่งเสริมประชาชนปลูกพริกฮอตชิลลี่ ถือว่าได้ผลดีมาก ขณะนี้กำลังขยายไปสู่เกษตรกรรายอื่นๆในตำบล เริ่มมาศึกษาดูงานส่งเสริมให้ปลูก มีตลาดรองรับในราคาประกัน เป็นการแก้ปัญหาภัยแล้ง ตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ผลแน่นอน